พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เขตเมืองพาราณสี มีอุบาสิกาท่านหนึ่งชื่อว่า ยสุตตรา พอได้ทราบว่าพระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นแล้วในโลก นางก็มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา ที่ทรงสอนให้หมั่นสั่งสมบุญบ่อยๆ เมื่อได้รับฟังโอวาทแล้วตั้งแต่นั้นมา ก็หาโอกาสไปถวายภัตตาหารอยู่บ่อยๆ ถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นประจำ นางไม่เคยอิ่มในการให้ทานเลย ทำแล้วก็ทำอีก ยิ่งทำบุญก็จะมีความปีติ มีความสุขเป็นอานิสงส์ เมื่อได้ยินว่ามีพระภิกษุเดินทางมาพำนัก ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นางก็จะหาโอกาส นำภัตตาหารหวานข้าว ไปถวายบ่อยๆ จากนั้นก็จะตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ นางได้ทำบุญอย่างนี้เป็นประจำ เหมือนกับรู้ตัวว่า เวลาในโลกนี้น่ะมีไม่มากแล้ว ต้องรีบสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆ มีอยู่วันหนึ่ง นางได้ทอผ้าเนื้อดีที่สุด และนำไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงรับผ้าคู่นั้นแล้ว ทรงเห็นอุปนิสัยของอุบาสิกาว่า สามารถที่จะได้บรรลุธรรมาภิสมัย ในภพชาตินี้ จึงได้แสดงธรรมที่ถูกกับจริตอัธยาศัยของนาง จากนั้นก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถา และตามด้วยอริยสัจสี่ ยสุตราอุบาสิกา สามารถพิจารณาธรรมไปตามกระแส แห่งพระธรรมเทศนาที่ลุ่มลึกไปตามลำดับได้ ในที่สุด ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นเป็นต้นมา มหาอุบาสิกาก็ยิ่งมีความสุข ทั้งสุขที่ได้ให้ทาน ทั้งการรักษาศีลและฟังธรรม นางได้เจริญสมาธิภาวนา ไม่เคยขาดเลย และก็มีความสุข ที่เกิดจากการได้เข้าถึงพระธรรมกายพระโสดาบัน เมื่อยสุตราอุบาสิกาละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่เป็นมเหสีของท้าวสักกะเทวราช โดยบุญญานุภาพของยสุตรา เทพธิดาที่ทำเอาไว้อย่างดีแล้ว ทำให้เทพธิดามีช้างแก้วมงคล มีข่ายทองคำเกิดขึ้นที่หลังช้าง มีมณฑปแก้วมณี มีบัลลังก์แก้วที่ตกแต่งอย่างดี ตั้งอยู่ตรงกลางมณฑป ที่งาทั้งสองข้างช้าง มีสระโบกขรณีสองสระ ซึ่งดารดาษไปด้วยดอกปทุมทิพย์ บานสะพรั่งหน้ารื่นลม ที่กลีบดอกปทุมทุกดอก มีเทพธิดายืนฟ้อนรำขับร้อง ประกอบกับการประโคมทิพยดุริยางค์ ที่มีสำเนียงไพเราะสนอโสตมาก ยสุตราเทพธิดา ได้ตรวจตราดูทิพยสมบัติ ที่ตนได้รับแล้ว ก็นึกทบทวนถึงเหตุการณ์ ที่ผ่านมาในอดีต ก็ทราบว่า เราได้ทิพยสมบัตินี้นะ เพราะผลที่ได้ทำบุญเอาไว้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ได้หมั่นทำบุญบ่อยๆและได้บรรลุธรรมเมื่อฟังธรรม จากพระบรมศาสดา นึกแล้วก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ามากยิ่งขึ้น เทพธิดามีความประสงค์ จะลงไปถวายบังคมพระบรมศาสดา ซึ่งขณะนั้น พระองค์ทรงประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ครั้นล่วงเข้ามัชฌิมยาม จึงขึ้นนั่งบนช้างแก้ว เหาะลงมาสู่มนุษยโลก พอมาถึงวัดพระเชตวัน ก็ลงจากช้างก็ไปถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้ยืนฟังธรรมอยู่ในที่ไม่ไกล พอฟังธรรมเสร็จแล้ว พระวังคีสเถระ มองเห็นเทพนารีด้วยตาเนื้อ ท่านเห็นว่านาง มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้ามากเป็นพิเศษ จึงขออนุญาตพระบรมศาสดา เพื่อไต่ถามบุพกรรมของเทพธิดา เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้วก็ไต่ถามว่า ท่านขึ้นนั่งคชสารตัวประเสริฐ ที่มีขนาดใหญ่ ประดับด้วยแก้วและทองคำ ปกคลุมไปด้วยข่ายทองคำงามวิจิตร ดูก่อนเทพธิดา ผู้มีอานุภาพมาก ในครั้งได้เป็นมนุษย์ ท่านได้ทำบุญกุศลอะไรเอาไว้ จึงได้บรรลุเทวฤทธิ์เช่นนี้ เทพธิดาดีใจมาก ที่จะได้ประกาศมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ให้กับเหล่าเทวดาที่กำลังมาฟังธรรม และพุทธบริษัทที่มาประชุมกันให้ได้รับฟัง จึงแสดงบุพกรรมของตัวที่ได้เคยทำบุญกุศลเอาไว้ย่อๆจากนั้นก็ได้กระทำประทักษิณ เวียนรอบพระพุทธเจ้า แล้วเหาะขึ้นนั่งบนหลังช้างกลับสู่เทวโลกตามเดิม เห็นไหมจ๊ะ ว่าการทำบุญบ่อยๆเป็นสิ่งสำคัญ แต่เป็นอาจินกรรมที่มีผลดีต่อตัวเรา ทั้งในปัจจุบันและก่อนที่เราจะละโลก เมื่อเราคุ้นเคยกับสิ่งใด ใจก็จะน้อมไปในสิ่งนั้น คุ้นกับการทำบุญ ก่อนตายใจก็จะอยู่ในบุญ อยู่กับธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านทรงรู้เห็นด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ ทรงแทงทะลุปลุโปร่งเรื่องปรโลก ทั้งนิพพานภพสามโลกัน จึงชักชวนพวกเราให้ทำบุญเอาไว้มากๆแล้วก็ให้ทำบ่อยๆเพื่อไม่ให้บาปได้ช่อง เราจะได้ไม่มีวิบัติ มีแต่สมบัติติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ทั้งสมบัติจะเป็นของมนุษย์และเป็นของทิพย์ พระพุทธองค์ทรงอยากให้เราประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ไม่อยากให้ใครมีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอน แล้วก็อยากให้เราหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ตามพระองค์ไปด้วย ดังนั้นจึงทรงสอนว่า กายราเถนังปุณณปุณัง ควรทำบุญบ่อยๆถ้าไม่ทำบุญเดี๋ยวบาปจะเข้ามาแทรก เหมือนไวรัสที่เข้ามาทำให้ระบบการทำงาน ของคอมพิวเตอร์รวน หรือเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกาย ทำให้เจ็บป่วยไข้ ดังนั้น เมื่อตั้งใจทำบุญอะไรแล้ว ก็ต้องทำให้เต็มที่ ทำบ่อยๆทำแล้วทำอีก ทำให้ปลื้มไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ